เฮ้ย
ลงรวมอะไร
กูไม่เปิดอยู่แล้วพวกมึงพวกมึงเปิดพวกมึงเปิดอยู่แล้ว
ผมอะไรไม่สนแล้ว สตายแล้วตาย
กูไม่เปิดหรอก
จริงใครตายก็ตายไปดิเฮียพวกเราเล่นเพื่อตัวเองอยู่แล้วพวกเราไม่เห็นแก่ตัวไอ้ควาย
โหเฮีย
พวก
รอรอ
กลับไปดู
เราแม่งเฮียอยู่แล้ว
รอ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 ไอ้เหี้ยเอ้ย
กลับไปดูดอนหนึ่งดิ กลับไปดูดอนหนึ่ง
หลุดกูหลุด
หลุดก็หลุดไปแค่นี้แหละ
พ่อมึงอะร้อยสิบ
หลุดก็หลุดไป
กูหลุด
หลุดก็หลุดไปแค่นี้แหละหลุดก็หลุดไป
มันหายไป
ดีทำพิธี
ทำวิธีทำวิธี ไปด้วย
เออเนี่ยไว้ไว้นี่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 
คืออะไรอ่ะ
มาวางให้มันตรงกัน
ไว้นี่ไว้นี่ไว้นี่ขอขอมือ
มา นี่มามา
ไหนเราเยี่ยอะไรอ่ะ
มานี่มาร์คมาร์คหลังมาร์ค
ตอนนี้
มาร์คหลังมาร์ค
ทำไมไม่ใช่นี่นี่อ่ะดีไปด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ไปไปไป
เฮ้ยใครจอใครใครแชร์จอให้เกมดูอยู่
เปิดดิใครก็ได้เปิดคนดิ
วิก
ไปหน้าไงเพื่อมันไม่พอ
เออ เข้าเข้ามาเข้ามา
บอกทีให้เข้าตอนไหนเข้าแล้ว
รออย่าเพิ่งออกนะ รอก่อน ออกได้ออกได้ออกได้
ออกแล้ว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 
ออกได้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 เดินมาออกได้เดินมา
ไอ้ห่างไปไม่เจอ
ออกยังออกยัง
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออกแล้ว
ออกเลยก่อนที่มึงจะโดนทีบอ่ะ
ตามตัว ฮะ
เอ้ากูกูโดนทีบ แล้วทำไมกูหน้าจอดำอ่ะ
มันมืดไงเฮ้ยเฮ้ยรอมัน
มึงโดนจีบไง
มาเนี่ย
ก็เดี๋ยวเหี้ยเดี๋ยวแม่งตายเหี้ยเดี๋ยวมีมีคนมาส่งมันมีคนหวังร้าย
ได้ได้ได้เดี๋ยวมันมีคนหวังร้ายมาส่งมัน
เดี๋ยวมีคนหวังดีเกินเหตุ
ยิ่งมัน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 มืดยาวเลย
เดี๋ยวมีคนหวังดีเกินเหตุไอ้เหี้ยมึงไปไหนแล้ว
มาช่วงละ
เดี๋ยวมึงเปิดเปิดอ่ะแล้วแม่งรัดมา
ไอ้เฮียแล้วกูเดินมายังประตูหน้าแล้วไม่มีเฮียอะไรเลย
ไอ้ไก่วิ่งไก่วิ่งไก่วิ่งเดี๋ยวก็โดนเตะเอาไอ้ไก่
มาอยู่แล้วมาอยู่แล้วมาอยู่แล้วเฟรมกูเราก็
ก็มันกระพริบอ่ะไอ้เหี้ยนี่เปิดไปยาวเลยเหี้ย
โอ้ยรอดีเฟรม
ไอ้เหี้ยนี่เปิดยาวจัดเลย
เปิดทุกประตูเลยเนี่ยที่คุณดูเปิดทุกประตูอะตอนนั้น
โอ้
ไอ้นี่ของจริงไอ้นี่
กระพริบกระพริบกระ
เฮ้ยเฮ้ย
ของจริงไอ้นี่ของจริง
กูกูเตรียมแล้วอะ
ที่จะเปิดเปิดเปิดยาวจัดอะมันเปิดยาวจัดเลย
ไปเปิดแล้ว มึงเปิดเลยเปิดเลยไอ้เหี้ย
มันเปิดไปอีกแล้ว มันเปิดไปอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมึงหยุดเปิดก่อนได้ไหมเดี๋ยวเพื่อนจะโดนโดนโดนหวังดีโดยไม่ใช่เหตุ เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนจะโดนหวังดีโดยไม่ใช่เหตุไอ้สัส
ชิเฟรมเป็นสัตว์ใจเย็น
เดินเดินต่อไม่รอใครอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่ นำเร็วกว่าตากล้อง
ไอ้เหี้ย
ไกลอ่ะ
อีกไอ้สัส
ไม่เปิดเลยเปิด
ไม่ไปยังไกลอ่ะไปยังไกลอ่ะ
เพิ่งไปไกลแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูเห็นกระพริบเอออีเวนต์มาแล้ว
เฮ้ยทำไมรูปเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไอ้
กระพริบ
ลูกกระตาแม่งบั๊กไง
พี่บอก
เอ้ยแต่แต่พวกมันน่าจะตามมาแล้ว
พี่บอก
เฮ้ยเฟรม
ไม่มามาตาม
ไอ้สามเจ็ด
กูว่าแล้วเหี้ยกูเรียกไม่ทัน
เอ้ามึงไปแล้วไอ้สัตว์รอดิ
เจ็บ โอ้ยกูเจ็บ
มันมีจุด
รอ
มันมีจุดสังเกตอยู่ถ้าขึ้นบันไดอ่ะ
มันเขียนว่าสามเจ็ดนะเมื่อกี้
ถ้าขึ้นบันไดเท่ากับเอ้ยมึงมึงต้องจำจำป้ายหน้า
มันเขียนว่าสามเจ็ดอยู่เมื่อกี้
ป้ายก่อนเข้าอ่ะ
ไปไหน
สามเจ็ดซ้ำอ่ะ
แล้วไอ้เหี้ยนี่เปิด
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็เปิดไปดูเหี้ยเลยเลยสัส
มันทำไมมันต้องจำว่าทำไมอันนี้ที่ห้องนี้มันจะ
อาจจะแบบตอนที่เราเดินไปมาสามเก้าใช่ป่ะแต่มันจะมีประตูหลอก
ทำไมวะ
เออ
อาจจะแบบสี่สิบสี่เอ็ดอะไรประมาณนี้สี่สิบกับสี่เอ็ดอ่ะเออ
สี่สิบอะไรเงี้ย อ๋อ ช่วยกูด้วยแล้วกัน
อาจจะ ช่วยเหี้ยอะไรอ่ะ ขวาไอ้กลาง กลางเปล่า
ป่าพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
กลางกลางจะไป
ซิกแซกอะไอเกมซิกแซกเมื่อกี้
เออ
เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูรอดนะเฮียกูรอดแบบชิวๆ
โอ้ย
โหจะตาย
กูรอด
โอเครอดหมดรอดหมด
อืม
ไอ้เฟรมเดี๋ยวเดี๋ยวเฟรมเฮีย
อืมเมื่อกี้ให้อะไรวะ
สี่หกสี่เจ็ดสี่แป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 ด
ขวาขวา ขวาสี่แปด สี่แปดสี่แปด
นี่เห็นปะบอกอย่างที่กูคิดเด๊ะๆเลย
เออ
เนี่ยมึงอย่างโง่ดิตันขอร้อง
มึงไงเหี้ยเดินไปไม่ดูเหี้ยเลย
พี่ยืนตอนเนี้ย
เดี๋ยวนะเฮ้ยไม่มั้งไม่มั้งเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง ไอ้เหี้ยรหัสไปรษณีย์แล้วสัตว์
ไปเถอะ
เอ้ยเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์อะไรเจ็ดศูนย์หนึ่งสองศูนย์ดิลากไปเนี่ย
เอออันนี้เจ็ดศูนย์เอ้ยไม่ใช่อันนี้เจ็ดหนึ่งศูนย์
มันลงไปข้างล่างแล้วเร็วๆ
อะไรนะไอ้เหี้ยเฟรม
บอกบอกเลขมาบอกเลขมา เฮ้ย
เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสองเร็วกายมารอ โอเค
กูรอแล้ว
ไปโหชิวชิว
ไปไปไป
ชิวชิว ชิวชิว
โอ๊ยโอ๊ยอะไรวะ
เฮ้ยกูซื้อกูซื้อมากางเขน
นี่อะไรอ่ะ
ไม้เขนกูไอ้กายไอ้ไอ้ไอ้
ว้าว
ต้านต้านซื้อเสื้อนี้ต้านคอนเทนต์
ไอ้ดอนแฮป
กูขอซื้อดิ
ไอ้ดอนแฮปสองร้อยห้าสิบ
ไม่มีตังค์ไอ้เหี้ย
เอ้ยเป็นเวร
อ๋อเฮียมัน มันต้องใช้ตังค์ในเกม
ใช่อากูอากูทิปสิบบาท
แล้วคุณนี่คือที่อะไรอ่ะ
กูทิปสิบบาท
อ่ะกูอยากซื้อไปอ่ะ
เออเอาตีไปสัตว์อ่ะ
กูเจอบลูฟด้วย
ซื้ออะไรดีอ่ะกูซื้ออะไรดีอ่ะ
มึงซื้ออะไรกันนี่นี่ไอ้กายนี่ดี
ไม่พอ
เอาเหรอไม่พอก็ไม่ต้องซื้อเอา pick lock ไปก็ได้มั้ง
จ่ายแล้วนึง
เฮ้ยกูต้องการ pick lock อะ เพื่อเจอไอ้วิ่งนักวิ่งกูจะลองทำ bug ดูว่ามันจะทำได้ไหม
อ่ะมึงไปแล้วเหรอไม่บอกวะ
เช็ค
เอ้า
มึงแล้วมึงเคยไปมึงเคยบอกกูไหมล่ะ
เออ
มึงอยากแก้แค้นกูดิไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
สวิตช์สวิต เสียงมาอย่างไวรีบเสียงตะไคร้ว่าห้องน้ำมืดห้องน้ำมืด
จะตาย
ห้องน้ำมืดแน่
ไม่มืดไม่มืด
ไม่มืดวะ เฮ้ยทำไมอยู่ดีวิ่งเร็ว ดูของแป๊บ นี่ไงเหี้ยตามึงบอดหรือกัน
เอา
เออตามึงบอดเปล่าตัน
โอ้ยมันบอก
<laughs> มึงก็ไม่ได้หยิบออกมาไอ้สัส
ไม่กูหายาไงแล้วกูไม่อยากไขกูจะแดกข้าว
ยาอยู่ไหนขอยาหน่อย
กูหิว
จำเลขห้องด้วยนะเจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เดี๋ยวแม่งโดนหลอกอีก เฮ้ย Ambush ไอ้เหี้ย
จะตาย ไหนแอมบูธมึงวะ
แล้วไงอ่ะ
Ambush เปล่า
รู้มั้งวะ มา
Ambush Ambush Ambush
โอ้กูแตก
ไอ้เหี้ยนี่
เอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่เลขกูไปเยอะไอ้เหี้ยนี่เลขกูไปเยอะไอ้สัตว์
แปะ กูเกลียดมันที่หายเลยยังบู
เข้าตู้
กูแตกครับ กูดูคลิป
เข้าตู้
กูดูอะไรต่อ
อุ้ยเกือบตายเหี้ย
อย่าบอกนะว่า เฟรม
เข้าตู้โอเครอด
อะไร
รอดใช่ไหมโอเค
รอด
รอด
โอ้กูเคยงัดแก Ambush มามาเยอะแยะโอ้โห
โอเคกูดูคลิปลงไปแล้ว
Ambush แค่นี้ชิวๆไปไหนอะ
ฮะ
กูไปทางนี้นี่ใช่ไหม
มึงไปไหนเฟรมทางไหนอะ
กูมีเตรียมพร้อม
นี่นี่นี่ทางนี้ โอ้โหเฟรม เฟรม
ประตูที่อะไรไปสิบสี่
แปดสี่แปดสี่แปดสี่เช็ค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 ฟาร์มก่อน ว่าโดดแล้วเก้าเอ็ด กระพริบด้วยไอ้เหี้ยห้องนี้เละ หาตู้ก่อนเชื่อกู
โอ้ยกูโดนกับดัก
รอกันรอกันรอกัน มามานี่ไง ไปต่อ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 อุ้ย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 ลูกตายเหี้ย วิตามินซีกินแล้วร่างกายแข็งแรง
ทางมันอยู่ตรงไหนอะ
ลูกตายเนี่ยไอ้เหี้ยกูโดนไปเกือบตาย
อยู่ตรงไหนประตูอยู่ตรงไหนตั้น
กูวิ่งยาวกูวิ่งยาว กูดีด
โอ้ย
กูดีด
กูโดนกับดักอีกแล้วกูจะตาย
อุ้ยกูโดนกับดักกูโดนกับดักกูตายกูแตก ขอให้รอด เฮ้ยลัดมา ลัดมา โอ้ยเหี้ยห้องอีเวนต์เหี้ยนี่กูโคตรเกลียดเลยไอ้เฟรมตายยังอะ อ้าว
กูโดนอะไรตายไม่รู้ Is there back guy wait up and count the void void กูตายเพราะ
เหี้ยแล้ว เหี้ยแล้ว
void void คืออะไรอะ
ไอ้ไอ้เหี้ยน่าที่เราเคยเล่นอะไอ้ chapter void อะ โอ้ยห้องมืด
Stick together next time
ยาว มืดยาว
อ๋อไอ้เฮียตั้นมันบอกให้กูอยู่กับมึง
ลัดมา อุ้ย แสดงว่ากูไปไวไปดิเอ้ยแต่ห้องเมื่อกี้ที่ที่เราเดินไปอ่ะมันแบบ กูจะพูดยังไงวะ เออแชร์ละ มันนี่เว้ยมันมันจะมาตอนด่านสุดท้ายแล้วก็ มาถึงประตูร้อยเลย โอเค
ตามมันเหมือนเดิมมันเปิดประตูแล้วมันก็ต้องจูมันขึ้นไป
โอเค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  กดชิปต้องวิ่งเหรอวะเฮ้ย แล้วกูต้องไหนอะ
ตรงเดิมมึงเดินสวนเข้าไปมึงจำได้ไหม
อ๋อเย็ดแม่
นั่นแหละ อ่าไม่ใช่เหรอ
เย็ดคุก
ยานใหม่
จุกว่ะ เฮ้ยมันมืด มืดอะ
ตามมันย่อได้ไม่ใช่เหรอ
ใช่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  เดี๋ยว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 
เปิดประตูให้มันออกไปดิเฟส
ไอ้เชี่ยมันให้เราหานั่นเว้ย
ใช่ไงมันก็ต้องกลับไปที่เดิม
มันให้เราหา breaker switch
เอาเหรอ
เนี่ย
ไม่รู้
กูได้มาหนึ่งแล้วเห็นปะเนี่ยเห็นปะ โอ้โหกูจะไป เฮ้ยเหี้ย มึงจะดักหน้ากูทำเหี้ยอะไรกูไม่เข้าใจเหมือนกัน กูดูขวาก่อนแล้วกันนะ มีท่อปะ อีกสามอันเอง
กูต่อ
ไอ้เหี้ย กูจะไปยังไงล่ะมึงอยู่อย่างเงี้ย เฟรมใกล้กูมากเพื่อน คุยแล้วกูเจอะ โอ้ยแปลงร่างได้ นึกบอกไปไม่ได้อะ
ภาคแรกมันไปไม่ได้ที่นี่ภาคสอง เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย กูโดนไปถ้ากูตายอะ
ต้านมึงต้องผ่านประตูร้อยให้ได้เลยเว้ยกูอยากรู้หลังประตูร้อยมีอะไร
ไอ้เชี่ยโคตรยากกูถามจริง
โคตรงง
รีไหม
ได้หมดอะ
โอเครีดีกว่าไอ้สัตว์ให้เพื่อนมาช่วยมั้ง
Speedrun
มา
ห้าหนึ่งหกสามเจ็ดห้าหนึ่งหกสามเจ็ด
ดูต้นทาง
ห้าหนึ่ง
หก
หก
หก สามเจ็ด
สามกูเปิดนะ
เจ็ด ไปเลย เร็วเร็วเร็วมาแล้ว
เปิดเลย มันกำลังขึ้นมาเปิดเลย
เปิดแล้วกูเปิดแล้วกูเปิดแล้วกูเปิดแล้ว
ไม่ไม่ไม่กูเดินเล่นแล้วกูเดินเล่น
แล้วก็ยึกยักยึกยักเจ็ดสองเจ็ดสอง
อ่าดีดี
เฮีย
อ่านะ
ห้าที่สองแล้วเป็นไปได้ไงวะกูไม่มีห้าที่
ได้
เอ้ย
เป็นไป
สองได้แล้ว
กูซื้อได้
รอบ
ได้
ป่าวะ
เป็นไป
ซื้อวิตามินไหม
เฮ้ยสองร้อยสิบเลยเหรอโอ้โหโคตรแพง เฮ้ยเอาพลิกล็อกมาดิ
วิตามิน
พลิกล็อกมาดิอ่ามาแล้ว
กูวิตามิน
กูจะทำบั๊ก
กูซื้อมาละ
กูมีฟิลล็อกสองอันอ่ะ
กูจะทำบั๊กให้ดูกูจะทำ
ฟิลล็อกสองอันกู
โย่บอยโย่บอย
บั๊กให้ดู ถ้าทำได้กูจะทำบั๊กให้ดูแล้วกัน
เจอทานไฟฉาย
นี่ก็หมุนรอบตัวแหละ
แป๊บนึงมันกู
ตอน
เป๊ะเอา
อยู่ไหนไม่รู้เอ้ยกูเจอกูเจอไอ้ไอ้เฟรมอย่าเพิ่งเปิดนะอย่าเพิ่งเปิดขอสำรวจก่อน
เป๊ะว่าทานไฟฉาย
ไอ้เกมอยู่ไหนไอ้ส้นตีนกูบอกอย่าเพิ่งเปิดกูอยู่ลึก
เปิดละ เปิดแล้ว
คือ
กูอยู่ลึกกูอยู่ลึกมากกูอยู่ลึกไอ้เหี้ย
เปิดแล้ว
กูเข้าไปแล้ว
เอ้า
เข้าประตูก่อนแล้ว เฮ้ยเอ้ยกระพริบว่ะ
เอา
กระพริบแรง
ไม่ไม่ไม่กับพริบสายฟ้าไม่เกี่ยว
ใส่ฟ้าคุยอะไรมาแล้วเนี่ย
แล้วเจอ
เยอะ
รอกูด้วยกูยังไม่อยากโดนเตะ
ไม่มีกูบอกแล้วก็พริบสายฟ้าไอ้เหี้ยไม่มีใครเชื่อกูเลย
กูยังไม่อยากโดนเตะ กูยังไม่อยากโดนเตะไอ้เหี้ยไอ
เก็บตังค์ ล่างเห็นไหมนะ
อย่าเพิ่ง
เปิดละ
เปิดก็เหี้ยกูโดนเดี๋ยวกูโดนเตะ
กระพริบ
เอ้า
ตุดฮะ
กระพริบซีเกอร์กระพริบซี
เชี่ย
อ๋อเออกูลืม
เกอร์เออโธ่
เออกูลืม
อย่าหวั่นดิ
เดี๋ยวกูทำบั๊กกูไม่รู้ทำได้หรือเปล่า
กูเตรียมแดกเหมือนกัน
เออต้องต้องใช้พีล็อกด้วยไปแล้ว
อ้าว
ตอนเนี้ย
อันนี้อันนี้วิ่งรอบแรกใช่ปะเหมือนวิ่ง
จับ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 
อะไรนะ
รอบแรกเลย
จับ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 โอ้ไม่ได้
ดูมันวิ่งดิ
ไม่ได้มันแก้แล้วมั้งไม่ได้
ใครนำบอกทางแล้วนะใครนำอ่ะ ซ้าย
ซ้าย
ซ้ายเฮ้ยเปิดมาอย่างงี้เหรอ โอ้อาชิว
จิวเอาเนี่ยคิดมันกูเลย
<laughs> รู้ใจอ่ะ
รอด
กูรอด
กูชอบพูดพร้อมกันแล้วก็พูดชิว
มันฟรีเลยอ่ะพี่ ขวาซ้ายขวาเราอะ
เช็ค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 
กลัวกลัวกดไม่ทันว่ะ
ฟาร์ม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 อืมอืม
กูมีสองหกศูนย์แล้ว
ไอ้แป๊บนึงนะมึงมีไฟกันทุกคนใช่ไหม
แปดเอ็ดแล้ว Ambush ไอ้เหี้ย
กูมีไฟแจ็คอุ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยเข้ามาห้องนี้รอดห้องนี้รอดห้องนี้รอด
ตรงนี้รอดปะ ตรงนี้รอดตรงนี้ เร็วเร็วเร็วเข้ามา
เข้ามาหมดเข้ามาหมดเข้ามาหมดอยู่มุมอยู่มุม
มุมไหนอ่ะ
เอ้า
เตียงซบเตียง
ตาย
เอาไม่รอดอ่ะ
เอาแล้วกูรอดเอาตาย
ไปแล้วเงา
ไม่ได้วันดีวิ่งผ่าไฟมันก็เจ็บ
ก็หิวกลับไป
ไม่ได้หรอก
โดนไฟตายห่า
มัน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 ฮิวแบบปึ๊ดทีเดียวเลยหรือยังไงล่ะ
เกือบโดนแดกไอ้เหี้ย เชี่ยเกือบไม่ทัน
อ๋อ
เฮ้ยเอ่อนี่ประตูอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
แปดสี่แปดสาม
นั่นสิ
กูวิ่งอ้อมเมื่อกี้จากซ้ายไปขวา
อาจจะเอ้ยไอ้ข้างบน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  เออ
เออ
เวลาเจอบันไดก็คือเราต้องขึ้นบนถ้าถ้าถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่อ่ะถ้าไม่ใช่ก็ผิดแค่นี้แหละ
ตาปืน
ไอสัตว์ละ
เฮ้ยเสียแล้ว
เฮ้ย Ambush เข้าตู้
เข้าแล้ว
มาแล้วมาแล้วรอจังหวะนะเว้ยรอจังหวะออกดีๆอ่ะ
เขาบอกแล้ว
กูตาย
ไอ้เหี้ยมีคนตาย
กูรอด
ไอ้เหี้ยถ้ามีไม้กางเขนนะ
กด W ไอ้เหี้ยเอ้ย
กูรอดกูรอดไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เด้งออกตู้เลยสัตว์กด W อ่ะ
โอ้เอ้ยเก็บของเพื่อนได้นี่ว่ะเอาเก็บมา
เฮ้ยสวยเก็บเทียนมาเฮ้ยปิกปิกล็อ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 กเออ
มึงเก็บไอ้ที่เราไปดิ เออไปไปไปอะไรถูก ไปถูกไป เฮ้ยพี่ชายพี่ชายมึงเบียร์ทั้งคู่ เราก่อน
โอเค ประตูไหนเปิดไอ้กายรัดทำประตูไหนเปิดอะ
ประตูนี้เปิด อุ้ย
ไอ้กายห้องนี้แหละกูโดนแล้วไงห้องนี้แหละไอ้กายรอก่อนรอก่อนเปิดไฟฉายเลยใช้ไฟฉายเลย
รออยู่ มึง
ดูพื้นดูพื้นแล้วก็ฟังเสียงรัดด้วย อ๋อเอ้ยเอ้ยสวยมีแค่นี้ โอ้ดวงดีจ้า ดวงดีจ้าไอ้เหี้ย
ไม่ใช่สำเร็จในวันเดียวเหรอวะจอยไปแล้ว
เมื่อก่อนเมื่อก่อนแม่งกี่วันอะเป็นอาทิตย์อะ เวลาบวกเวลาไม่ค่อยมีด้วย
เออเกือบสองอาทิตย์
เฮ้ยกาย
แล้วก็
ระวัง
โอ้โห
ลองกับดักดูพื้นไว้
ตรง ตรงยาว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 
เออกำลังกับดัก
แล้วระวังกลางระวังกลาง ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยตู้ตู้
มึงเราก่อน ทำไมอ่ะ
รัดไง
มาเหรอ
ระวังระวัง มาแล้วมาแล้วเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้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 
มามา
นี่แหละไอ้เหี้ยตาแรกกูตายเพราะอย่างนี้ไอ้เวน ระวังพื้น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 
มามา
มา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 
ไปแล้วไปแล้วไป
ห่างกับกูเยอะเดี๋ยวแม่งโดนวอยแบบไอ้เฟรมอะ ข้างหน้าไปกับดักข้างหน้าไปกับดักมีมีมาตลอด
มาใหม่อีกว่ะ
เฮ้ยระวังเฮ้ยโอ้ยโอ้ยอ้ออ้อ อ้อ
กูไอ้เหี้ยเจ็บ มึงตายยัง
ยัง เก้าเก้าแล้วสวย วู้ไกล
แล้วไงต่อ
โอเคมึงเดี๋ยวกูจะบอกก่อนนะว่าเราต้องหาสวิตช์ วอยหนึ่งวอยหนึ่งเราจะแบบ เดินเข้าไปเอากุญแจแล้วก็เปิดสวิตช์ใช่ป่ะอันนี้เราหาสวิตช์ ทางไหน
กูโดนโง่ด้วยใช่ปะ
ก็คือเอ้ยต้องต้องย่อก็คือมึงฟังกูนะพอเราเปิดใช่ไหม
ต้องยอมปะ
เราจะวิ่งขึ้นบนไม่ได้ให้เราวิ่งกลับหลังอ่ะแล้วก็ย่อ แล้วมึงก็แยกหาสวิตช์ตามห้องอ่ะมันจะอยู่บนชั้นเห็นป่ะ
อ่ะ ห้องไหนไหนวะห้องเนี้ยเนาะตัวเนี้ย
อ่าอ่าโอเคมึงตามมาตามตามมาก่อนกูจะบอกก่อน เนี่ยตรงที่ปิดอ่ะ
อ๋อจะเปิด
มันจะเปิดแล้วก็มันจะอยู่ตามห้องแล้วก็ตามชั้นชั้นแบบชั้นวางของอ่ะมันจะเป็นสวิตช์อ่ะสวิตช์เล็กๆอ่ะ วิ่งกลับหลังอ่ะตรงไปตรงที่เป็นตัวปิดอ่ะแล้วก็นั่งแล้วก็ฟังเสียง
อืม
วิ่งมาตรงนี้ วิ่งจนให้มันหยุดหยุดวิ่งก่อนอะให้แม่งหยุดวิ่งอะ
ย่อแล้วปะ
ย่อเลยก็ได้กูย่อแล้วอะ
กูย่อละ
โอเคฟังเสียงเดียวนะ โอ้โหอยู่มุม แป๊บนึงนะ ครบแล้วไอ้กายไหนกาย
กูอยู่เกือบใกล้ตรงกลาง
เดี๋ยวเดินกลับไปตรงประตูอะ
กันมีนะไม่ใช่หรอ
ฮะหมดแล้วครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
ไม่เป็นถึงผีอ่ะ
มีไงมาตรงประตูไม่ประตูทางที่เราเปิดปล่อยผีอะเออ รอแป๊บนึงเดี๋ยวไปกุญแจก่อน น่าจะอยู่ข้างบน นี่กุญแจอยู่นี่เฮียรอบแรกหาไม่เจอ รอบแรกกูย่อทั้งเกมอ่ะ
เร็วเร็ว เร็ว
นะ
เล่นเล่นแล้วเล่นยังไงวะ
ครั้งที่แล้วแบบนี้แหละแก้เหมือนเดิม
ครั้งนี้แหละใช่ปะ
แต่เราเก็บไงอันนี้เราเก็บไอ้พวกสวิตช์มา เข้าไปเลย
แค่เอามาใส่ใช่ปะ
เออเอามาใส่มึงจะใส่ปะล่ะกูให้มึงใส่แล้วกัน
ไม่มึงใส่ดีกว่า
นี่ให้เห็นภาพบอกเอ้ยเห็นหมดนี่ว่าเนี่ย
นั่นไงไอ้เหี้ย
ไม่ยังไม่ต้องวิ่งยังไม่ต้องออก
ไม่ไม่ไม่ออกไม่ออก
เออ
ออกแล้วปะ
ไอ้เหี้ยนี่ยัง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  ไอ้เหี้ยนี่โง่นะ
ยังไงต่อ
แก้นี่ไงมึงจะแก้หรือให้กูแก้
มึงแก้
<laughs>
มึงมั่นใจป่ะล่ะ
เอ่อแป๊บนึง แป๊บนึงกูขอใหม่
กูจะเงียบนะกูจะเงียบ หลุดทับสามเลยนะเพื่อน
เดี๋ยวดีนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนวะ
สอง สาม เจ็ด สิบ กูไม่ทันแล้วเฮีย
เปลี่ยนเปลี่ยนมือไม่เป็นมือ
แบบอุ้ยสองขาดสองสาม สี่แปดเจ็ดหก ไม่ใช่
ดูมันภาพรวม
สิบ ห้า จะลองไหมไกล
ติด ห้าติด สี่ติดสามติดสองติด สองติดหนึ่งไม่ติด
กูช่วยมึงอยู่นะกูช่วยมึงอยู่นะ
เออเจ็ดติด
เก้าเก้าเก้าครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
สี่ติดห้าติด
สวยน่าจะวิ่งไปที่ลิฟต์นะ สวย
วิ่งเหรอวิ่งเหรอ
วิ่งวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย คือลิฟต์คือลิฟต์คือลิฟต์
รีบไปไหนวะ
ให้ไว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 
เร็ว
โอ้โหโว้
รีบแล้ว รีบแล้ว
เปิดเปิดเปิดกดกดกดไหนอะเฮ้ยสวย
กดไม่ได้กดไม่ได้
ไอ้เหี้ย เอาว่ะมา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 ห้ารอดสองมาห้ารอดสองมาห้ารอดสองว่ะ
แคปรูป ส่งความภูมิใจให้เฟรมดู
มาห้ารอดสองไอ้เหี้ย
เชียร์ท่ากูโคตรเท่มึงลุกมึง
เย็ดแม่เย็ดแม่รอดแล้วใช่ปะคือจบแล้ว
ความโคตรเท่มึง อืม
ไม่แน่
ลงไปหนึ่งร้อยทับหนึ่งอะไรเงี้ย
เหมือนเดิม
ฉากเดิมเอง
เหมือนเดิมเลย จะมีดอสามไหมล่ะ ว่าจะมีดอสามไหมล่ะ
อะไรอ่ะโอ้โหฉากจบอลังการจัดมองเห็นกูมองไม่เห็นที่อะไรเลย
โปรดติดตาม
ทูบีคนละหนึ่ง
ตอนต่อไป
นี่คือ ครึ่งปีที่กูได้เล่นใช่ไหม
เดี๋ยว เออกูรอมาแบบเกือบครึ่งปี เฮ้ย
ก็หนุกจริงอะเออ
เฮ้ยแต่มันมีอีเวนต์มาเยอะไงมันมีอีเวนต์มาเพิ่มอ่ะ
อืมแต่อัปเดตเรื่อยๆ
กูขออะไรที่มันยากกว่านี้ได้ไหมแบบมันง่ายมากเลยแบบง่ายจัดเลยอะ